สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 24 มกราคมปี 2565 นะครับผมก็มาอัปเดตกันสำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการของรัฐปี 2566 นี้นะครับผมนะวันนี้ครับมีความตั้งใจที่จะรวมแหล่งนะครับสำหรับในเรื่องของการเช็คสิทธิ์นะซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับผมนะใกล้เข้ามาแล้วนะปลายเดือนนะครับมกราคมนะครับผมนะหลายท่านก็นะครับผมนะติดตามแล้วก็รอประกาศซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะมีการประชุมครม.ด้วยนะครับเดี๋ยวดูทิศทางสำหรับในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของวันนี้นะครับผมนะก็จะมีแหล่งอย่างที่บอกไปครับว่าถ้าผ่านทางด้านของเว็บไซต์ ในเรื่องของการตรวจสอบด่านที่2ผ่านไม่ผ่านเนี่ยก็มี2เว็บไซต์นะครับผมนะก็เป็นเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับเว็บไซต์ของ Welfare นะครับผมนะอันนี้ก็มี2เว็บไซต์ที่สามารถเข้าถึงนะครับในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับนี่คือช่องทางที่1สำหรับในเรื่องของการตรวจสอบด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์นะครับผมนะเดี๋ยวมีลิงก์ให้เลยทั้ง2เว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะได้เตรียมพร้อมนะครับหรือว่าท่านไหนเนี่ยนะครับอยากจะเข้าไปตรวจสอบนะครับผมทุกวันนะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเข้าง่ายสำหรับในเรื่องของการคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ใส่ข้อมูลแค่2ส่วนเองนะครับนั่นคือเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็วันเดือนแล้วก็ปีนะครับผมก็ใส่ข้อมูลแค่นี้แล้วก็ดำเนินการกดค้นหาก็จะขึ้นสถานะเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะง่ายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับและท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่สามารถเช็คสิทธิ์นะครับผมนะเขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ชำนาญก็สอบถามบุตรหลานได้นะครับผมช่องทางที่1นี้ก็น่าจะรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับผมนะสำหรับในเรื่องของผ่านเว็บไซต์นั่นเองนะครับในส่วนของกรณีที่2นะครับผมที่สามารถดำเนินการตรวจสอบได้นะครับหลายท่านก็อาจจะไม่สะดวกนะครับในช่องทางที่1นั่นคือผ่านเว็บไซต์ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับที่7หน่วยลงทะเบียนนะใกล้บ้านท่านนะหลายท่านอาจจะสะดวกที่ธนาคารทั้ง3แห่งอันนี้ก็สามารถไปสอบถามตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับยังไม่ได้มีประกาศสำหรับในเรื่องของวันแจ้งผลนะด้านคุณสมบัตินะครับ3ธนาคารที่ว่าก็คือธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารธกส.หรือจะเป็นธนาคารออมสินก็ได้นะครับผมนะถ้าเราดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์นะครับกรณีที่ผ่านในเรื่องของด่านที่2นะก็ไปต่อนะครับสำหรับในเรื่องของการยืนยันตัวตนในด่านที่3นะครับก็นะในใช้ในเรื่องของ3ธนาคารนี้ก็ได้หรือนะครับผมในอีก4ที่นะที่ท่านไปทำการยื่นนะครับเกี่ยวกับนะการลงทะเบียนอันนั้นก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันนะก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยสะดวกแบบไหนอย่างไรหรือหลายท่านอาจจะบอกว่าเว็บไซต์ก็ไม่สะดวกนะครับผมนะไปธนาคารก็ไม่สะดวกงั้นสามารถที่จะโทรสอบถามนะครับสำหรับในเรื่องของนะครับศูนย์ที่ดูแล บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะก็อันนี้ก็สามารถดำเนินการโทรสอบถามได้นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราสะดวกรูปแบบไหนอย่างไรนะครับผมนี่ก็จะเป็นนะรูปแบบของการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการตรวจสอบสิทธิ์นะอันนี้ก็เป็นการแจ้งและอัปเดตกันนะครับยังไม่ได้มีระบุนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็วันนี้ก็มาอัปเดตกันเดี๋ยวรอนะสำหรับในเรื่องของการประชุมครม.ในวันนี้อีกครั้งนะครับว่าจะมีทิศทางแล้วก็แจ้งอย่างไรแต่โดยล่าสุดนะครับที่มีข้อมูลเนี่ยนะครับก็แจ้งไว้ว่าทางด้านของนะครับกระทรวงคลังเนี่ยได้รับข้อมูลนะครับสำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจากหน่วยงานต่างๆเรียบร้อยแล้วก็รอในเรื่องของการสรุปแล้วก็ประมวลผลแค่นั้นเองนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของการตรวจสอบเนี่ยนะครับตามที่เราดูข้อมูลนะครับก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ46 แห่งเนี่ยเรียบร้อยแล้วจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนนะครับที่ผ่านมาในการตรวจสอบคุณสมบัติด่านที่2เนี่ยนะครับอยู่ที่ 19.6 ล้านรายนะซึ่งนะครับในกรณีนี้นะครับก็จะมีข้อมูลนะครับคู่สมรสและก็บุตรนะครับอีกนะครับจำนวน 24.88 ล้านรายนะถ้าเรารวมแล้วนะครับผมทั้งนะคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ข้อมูลคู่สมรสและบุตรเนี่ยนะครับอยู่ที่ 44.51 ล้านรายซึ่งก็ไม่น้อยนะครับเพราะนั้น 46 แห่งนะมีการยืนยันข้อมูลเรียบร้อยนะครับก็อยู่ในเรื่องของการประมวลผลแล้วก็ดำเนินการแจ้งนะครับแค่ว่าวันไหนเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่บีบเข้ามาอีกแล้วนะครับผมนะก็เหลืออีกไม่กี่วันเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับจะเป็นวันศุกร์ที่ 27 หรือไม่อย่างไรหรือจะไปนะครับวันสุดท้ายของเดือนมกราคือ 31 มกราเลยอันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวติดตามข้อมูลให้อย่างใกล้ชิดแน่นอนสำหรับในเรื่องของความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับผมภาพประมาณแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมแล้วกันนะ3แหล่งที่บอกไปนะครับสำหรับในเรื่องการตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะผ่านเว็บไซต์ก็ดีนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของ7หน่วยในเรื่องของการรับลงทะเบียนนะครับได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารกรุงไทยนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพนะครับหรือว่าศาลาว่าการเมืองพัทยาก็แล้วแต่ว่าท่านสะดวกแบบไหนอย่างไรนะครับรวมไปถึงสำหรับหลายท่านอาจจะไม่สะดวกในการเข้าเว็บไซต์นะครับไม่สะดวกในการเดินทางก็สามารถที่จะโทรสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นะครับก็คือสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังครับหรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังรวมไปถึง call center นะครับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองก็สามารถนะครับดำเนินการได้3แหล่งนะครับที่แบ่งปันไปผ่านเว็บไซต์นะครับหน่วยงานรับลงทะเบียน7หน่วยงานหรือว่าโทรศัพท์นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมเอาละภาพประมาณนี้ครับวันนี้อัปเดตกันนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้านะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ